เออ
ถ่ายอันแม่บัดแดงกับ
ไปว่า
ป้าตัว
ไปว่า
อันนี้คืออยู่มุมสูงเนาะ
เอาลงอีกไปยังหกเช้า
พอได้พอแล้ว
อ่า
มันลื่นเลย
พอแล้ว
ไม้นี่งามเนาะพ่อพี่น้องคักดีไม้นี่เนาะ
เออ
คักดีนี่ นี่ เบิ่งบรรยากาศมุมสูงเด้อเด้อเนาะพ่อพี่น้อง นี่เด้เนาะ ลงไปทางนั้นก็เป็นป่าหาเห็ดหาหอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
สิ
อืม
ตอกไว้ลงมากที่จะขึ้นไป
ตอกได้แล้วนะ
อ่า เนาะ เด้อระวังเด้อ <laughs> โอ้เนาะ
เดี๋ยว
โดยพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขสุขคนเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องทางต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรคือเก่าพี่น้องเอ้ย กาคือมื้อนี้เนาะทางบ่าวจิตเองนะพาทุกคนมาอยู่ที่เฮือนแม่เอเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้เนาะทางสร้างเพิ่นน่ะได้เอาสังกะสีอ่าขึ้นไปมุงหลังคาแหละเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า คือตอนนี้เนาะพอพี่น้องทางสร้างเพิ่นน่ะกำลังอ่าดำเนินการเรื่องเฮ็ดเรือนนี่แหละจังใดก็มื้อนี้เนาะทางบ่าวจิตเองก็สิมา อ่าถ่ายบรรยากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก็คือมื้อนั้นน่ะ อ่าหลังจากที่ว่าซื้อสังกะสีมาให้เพิ่นเนาะแล้วก็ฝนตกแล้วก็ยังบ่ทันได้เข้ามาเลยก็มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ถือเอาโอกาสนี้แหละอ่าเข้ามา อ่าถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศให้กับทุกๆคนเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องจังได๋จังไดกลับไปติดตามรับชมนำกันเด้อเนาะพ่อพี่น้องโอเคเด้อ โอ้ยเนาะพ่อพี่น้องป้าโตมืดพามืดผลพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านี่แหละเนาะพ่อพี่น้องคืออ่าตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็กำลังขึ้นหลังคาเนาะอ่ามานำกันสามคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้
อืม
อ่าผมกับอานาบาต้าเพิ่นมื้อนี้ก็ได้เอาบาต้าสบายดีสบายดีเนาะ
โดยสบายดีจ้าจ้า
อ่าลองยังบ่ต้าลืมแน่บ่จิตนะ
อ่าดอกมูกเนาะพี่น้องดอกดอกไม้ป่า
อ๋อดอกโมกเนาะ อืม
แต่ข้าวอีพ่ออีแม่แต่อีปุกอีปุ้ยกี้นะเพิ่นสิเฮ็ดบุญสงกรานต์หรือว่าบุญบั้งไฟนี่เพิ่นแห่เนาะไปเก็บดอกหมกดอกไม้ป่าได้
อืม แม่น เป็นดอกไม้ป่าพี่น้องเอ้ยดอกมุกเนาะโอ้ยบ่จิตเองก็อ่าจื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้วแบบนี้
บ่ค่อยมีบ่
แม่
อืม
แบบว่าไปเก็บดอกไม้นั่นป่านะตะกี้โอ้เฮไปเลยได้อ่า
แห่กันพากันไปหาเก็บดอกไม้ป่าเนาะ
แม่นแม่น
<laughs> ไปซะเนาะบ่าวตาอ่าเดี๋ยวฝนตกพี่น้องเอ้ยลมมาเด้อเด้อเนาะพุ่น
โดยโดยโดยไป
โอ้ ลมมาแล้วพี่น้องลมมาแล้ว โอ้พุ่นพุ่นพุ่น โอ้ ลมมาแล้วฝนสิตกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เด้ อ๋อ เดี๋ยวสิไป อ่าเบิ่งเนาะอ่าเดี๋ยวสิไปเบิ่งว่าทางตอนนี้ทางสร้างเพิ่นให้มาเฮ็ดอหย่างแน่เนาะตอนนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย ว้าลมแล้วพี่น้องลมพัดลม คือเฮงเติบได้เบิ่งนี่เนาะ กะตั้งแต่มื้อเพิ่น ซื้อสังกะสีมาเมื่อนั้นแหละพี่น้องเอ้ยฝนตกตั้งแต่มื้อนั้นเนาะ อ่าแล้วก็ยังบ่ทันเข้ามาเลย อ่าบัดนี้ก็ ถือโอกาสนี้แหละเนาะเข้ามา อ่า ฝนสิตกแล้ว โดยเอาสบายดีสบายดี โอ้ขึ้นสูงเลยเนาะ โอ้ลูกชายเพิ่นพี่น้องเอ้ย สังกะสีพอดีเลยเนาะ พอดีงามเลยเนาะ โอ้ ความยาวของสังกะสีเห็นไหมพี่น้องพุ่นเด้ พอดีเป๊ะเลยเนาะ พอดีงามเลยพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแบบนี้เนาะ
ลองแล้วทราบเปล่า
<laughs> โอ้ยอย่าพ่อลองกว่าเนาะยังมาทันแล้วก็ได้
ได้กับจ้าโป๊กเดี๋ยวมาลองกันได้เนาะ
เออ ยังมาทันแล้วก็ลองเลยเนาะนี่ เด้พี่น้องตัดเนาะ โอ้ ตกอยู่ข้างนะจักเพนบ่ช่าง
ได้
สังกะสีข้างนะจักเพนแบบว่ากว้างๆนะ
ข้างละข้างละสักสี่แปด
โอ
สัก้สี่แปด
ข้างข้างละยี่สิบสี่เนาะ
สี่แปดแปดรวมหมด
สี่สี่สิบแปดเนาะสังกะสีเฮาก็ซื้อมาพอดีเลยแม่นบ่
พอดีพอดีพอ
โอ้ สังกะสีเพิ่นว่าพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
ใกล้จะเลิกแล้วแหละ
เออใกล้สิแล้วแล้วบ่
ตอนแรกนี่แหละจุงแล้ว
โอ้
แล้วกันแล้ว
โดย บ่ได้ โว้ยขึ้นเอง
โคตรจอยสิลงเนี่ย
ขึ้น ขึ้นได้ขึ้นได้ก็ลงเองได้แล้วเนาะ เบิ่งเด้อระวังไม้ได้สิหล่นใส่หัวน่ะเนาะ
ข้าวเด้อข้าวตัดเด้อ ลงมาเลย
โอ้ คักเนาะงามพี่น้อง อ่าเห็นแล้วก็ อ๋อ หากระมุง มุงได้ข้างหนึ่งแล้วเนาะ
รู้แล้วแล้วจะได้
มันมันวางก่อนเมื่อใดมันวางกันสิใช่
อืม <laughs> โอ้โดยโดยเบิ่งหา เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดีเนาะไปขึ้นไปเบิ่งก่อนบ่จิตอีกอะ
ระวังเด้อเจ้าเด้อ
โอ้ยบ่จิตสบายขึ้นง่าย แม่นไปสบายมาสบายบ่จิตนะ อืม
อ่ามืดฟ้ามืดฝนมาได้
ฝนสิตกเลยได้พี่น้องเอ้ย
ปีใหม่ไหนเพื่อนใหม่
นี่
ปีใหม่แล้ว
โดย
เบิ่งขึ้นเรือนใหม่ได้เงินเงินรถล้าน
ไปยังให้กินยังกันนะ
นี่น่ะ
ให้กินยัง
โอ้ยแกงหน่อไม้นี่น่ะ
โอ้บ่เป็นแต่แซ่บแท้แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้อาจารย์คนนี้
โอ้ โดยโดย เอาพี่น้องมึงแน่เนาะ ตอนนี้ก็กำลังตัดอยู่ โอ้ ขอท่าขอท่า นี่ กำลังดำเนินการ โอ้ ลมเนาะ
วันที่ตกไปบัดคิดได้
เนาะแม่นแล้วแม่นแล้ว โอ้ โอ้
เป็นไว้นึกว่ามันเนียน
มามามา โอ้ลมพัดเนาะอ่าได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค เว็บตัดได้เนาะบัดนี้เนาะออกบ่ เว็บ
ออกไว้แล้วเลยตัด
<laughs> โอ้
พอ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 แล้วลงมาแบบนี้
พอแล้ววันนี้
เอาเราต่อ
ตอกไว้
โอ้ลงมาเลยเนาะพ่อพี่น้อง อ่าโต ต่อท่าต่อท่า งามเนาะ ได้ลงมาบ่บัดนี้ เออ นี่ดิ
ตัดใหม่แล้วลงก่อน
แกงหน่อไม้
เป็นจังได มุงเรียบร้อยเนาะทางเทิงน่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ยังแต่ข้างนี้พี่น้องเพิ่นบอกว่าสิเอาให้แล้วเลยเลยข้างนี้เนาะ อืม อืม ยังบ่ทันกินข้าวเข่าติ บ่ อืม ไปไปไปลงค่ะเนาะ
เดินเดิน
เลยบอลบด
พักกันมาให้มันนี่
ลงก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ฝนตกบ่ แห้งบ่เมื่อวานนี่
บ่แห้งเป็นได
บ่แห้งปานใดบ่
แม่นทางนั้นแห้งเหรอ
ฝนตก
เมื่อวานนี่บ่
แม่นล่ะ
ตกบ่เมื่อวานตกบ่บ่แสนวานนี่ทางบ้านเฮา
ตกไปบ้านนี่อยู่ตกเลย
เมื่อวานนี่เด้
บ่แม่นมาจื้นบ่บ่ตก
อืม
บ้านนี่มันตก
บ้านนี่บ่
วานนี่เด้ตอน เอ้ยนะ
ถ่ายให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอาบรรยากาศ แบบนี้ด้วยแหละเนาะ อะไรสบายดีเด้อเนาะสบายดีสบายดี อ่า
สบายดีทุกผู้ทุกคน
ลูกไผ่เก่งหน่อไม้สู่ สู่กินเนาะ
เด้อเด้อ
ใช่เบิ่งดูฮะ
นี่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 
อ๋อ หอมทวนๆแท้อันนี้เนาะ
ถ้าผักขะแยงนี่
คือว่าถ้าผักขะแยง
มันมันบ่มีผักขะแยงใส่นี่
เอ้า
มันเลยคิ้วยานางนี่นะ
เออ โอ้เป็นแต่แซ่บอยู่ใส่เฮ็ดกระตุ้นน้ำมันนี่
เฮ็ดกระตุ้นแล้วกัน แมงจุจี
มันจุจีด้วยกับกระปูพร้อมบ่
กระปูพร้อมนี่เด้นี่นี่
โอ้บ่ธรรมดาธรรมดา
เด้
โอ้เป็นแต่แซ่บเป็นแต่แซ่บ
จ้างก็ยังบ่ได้กินข้าวนี่
สั่งยังไม่ให้กินข้าวเช้า
โดย
เอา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 ซะเนาะ อ่าโดยเอาสบายดีอ่า
อ้ายเพิ่นก็บ่อยู่
อืม
อาจุงเพิ่นก็ไปเวียก
ไปเวียกบ่ไอ้ถุงนะ
โดย
เออนั่นแล้วเนาะหา หาเวียกหางานเฮ็ดนำพี่น้องเอ้ยนี่เด้นี่จะเป็นทางนำของเพิ่นเนาะ อ่า เองของเพิ่นก็หมดแล้วเนาะ
เด้ผาใหม่นะเพิ่นว่า ผ้าจะถิ่มลงใส่ละ
สุดยอด
เพิ่นเพิ่นสิบ่จักสิว่าจังไดนี่มีแต่ส่งเสื้อเพิ่นนี่
<laughs> พอเพิ่นอ่า สุขภาพร่างกายเพิ่นบ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ย
มือตามน้ำมันขาดเป็นหวาน
เนาะ
เออ
ลูกซื้อให้
เออก็มกขอบใจอะไรเนี่ยลูก
โดยโดยโดย ซื้ออ่าขนมมาให้เนาะพี่น้องเพราะว่าจังใด
เจ้า
อ่าพวกนี้บ่ชิ
ฮะ
อ่าคือนี่สัญญาก็ก้อยก้อยสิมากู้เครื่อง
ที่มากู้เครื่อง
<laughs> บ่ตาเลยว่าให้อันเพิ่นผู้หนุ่มผู้น้อยให้ลูกให้หลานผู้กู้ว่ะ
คืน บ่ตาเอาเงินให้วานนี่เพิ่นบอกว่าเจ้าไปซื้อยาเด้อมากินเด้อ เพิ่นเชียร์ชับ
อืม
ไผเสีย
จักเรื่องไหนเงิน
เงินเสีย
จักเพิ่นให้ตัวไหน เพิ่นเอาให้ไปซื้อยาเด้อ ตัว
เออ
หลงหลงลืมเมื่อไหร่เราอ่ะ
เจ้าโดย ว่าเชียร์ชับเงิน
<laughs> อ่า
บ่เห็นเลย
ก็
เออ
อ่ะเนาะก็จังหน่อยก็ได้นอนเฮือนใหม่แหละก็เฝ้าดีเฝ้าเช้าเนาะ
โอ้ยสาธุ
ชาวไปว่าไว้เด้
อ่านางจิกนางหยังนี่ก็เคยกินอยู่บ่นี่
มันชั่วมันเศร้า ได้
ดีดีทองบิดนี่เพิ่นว่าเคยกินนางจิกนี่ก็เช้าเด้
นางจิกก็ถึกอยู่เพิ่นว่านางจิกนี่ก็กินหาเอาตัวมันเป็นนางนะ
อืม
อ่า
ทุกคน
เอาตัวมันเป็นนาง
ตอนนี้กำลังเอาไม้ขึ้นนี่เนาะเบิ่ง
เออเดี๋ยวนี้เอาไม้ขึ้นได้
อ๋อ ก็ยัง
ค่อยก็อุกใจอยู่ว่าลูกเป็น
อุกใจเนาะแล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายเราพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังต่อบัดนี้ โอ้ มันเป็นแดดฝนได้แบบนี้เนาะ
แม่นแหละแดดฝุ่น
แดดฝนแดดเอาๆแบบนี้นะพี่น้อง
เกี่ยวเห็ดยันฝนตกห้ำ
โอ้ เด้อ <laughs> จับดีๆเด้อ อ่า ไม้ก็งามพวกพี่น้อง ไม้ก็งาม
งามแล้วมุ่งแล้วแล้วก็ปูพืช
จักหน่อยก็เฮ็ดออกแล้วนี่เนาะบ้านเฮาเนาะ
แม่นแหละละโงกแล้วฝนตกจ้ะ
อืม เฮ็ดอะโงกออกหลายอยู่แล้วว่าแต่เก่าก็แม่นบ่
อืมพอได้กิน
พอได้กินอยู่เนาะ
ได้อยู่แถวนี้กัน
ไม่ใช่เลย
มาหยังแล้ว
ยังเก็บยาเขานะ
อีบ
โอ้ระวัง อืม
มาค่ะช่วย มาไว้พอน
มาหยังกันนั่น
ผักขะแยงผักขะแยง
จะกินพวกเครื่องเอง
ใส่แกงหน่อไม้
เออ โอ้
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
<laughs>
ลูกกูเปื้อนหมดเครื่องเนาะ
โอ
ยางบัก้ม่วง
เอามาเบิดถุงหมดน่ะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ก็คือสีแนวนี้เด้อเนาะพวกพี่น้องก็ได้ถ่ายบรรยากาศให้ครับอ่าทุกๆคนเบิ่งแล้วเนาะอ่าแล้วก็ คือเว้าเนี่ยเนาะว่าแสนคือทั้งเรื่องสังกะสีนี่พอดีเนาะเรื่องความมานาความยาวที่ว่าทางสร้างเพิ่นได้แทกไว้ให้น่ะเนาะ
เออพอดีได้ว่าที่
พอดีเลยเนาะ
เออ
พอดีคักเลยพี่น้องเห็นบ่
แปดฟุตกับหกฟุตเด้ เออ
อืม
อ่า ว่าคันเขาคันว่าเอาเอาเอาแปดฟุตคือกันมันก็จะได้หาหาลิ้นมันก็จะยากกว่านี้อยู่นะ
ยาวกว่าเนาะ
แหมนี่ว่ามันก็จะจ่อยนิดนึง
อืม
นี่พอดีเลยนะนี่นะ
พอดีเลยเนาะ
อ่าแต่มันก็งามอยู่พี่น้องเนาะ
โอ้ งามคักงามคัก
โอเคอยู่ที่ใด อ่ายังขาดแต่ มัน ตรงมันบัดนี้พี่น้องเนาะ
ตรงบ่อ๋อตรงตรง
ตรงเก้าตัว
บน
ห้าเมตรแล้วก็ แป้นอีกสามสิบสี่แผ่น
อืมแป้นสามสิบสี่แผ่นตรงอีก
แม่น แล้วก็
ห้าเมตรเก้าโต
แล้วก็ บงกบ บงกบประตู
อืม
คือเส้นหน้าผาเขานี่มีหมดแล้ว
ไม่เส้นผ่าก็มีแล้วเนาะ
เพราะว่าเขาซื้อมาเมื่อนั้นเด้ว่าสิมีครบแล้วมาตอนแรกน่ะตกใจว่า
อื ม
อ่าที่ว่าไล่สังกะสีพิษนะพี่น้องเนาะ <laughs> อ่า พออยู่วันนี้พี่น้องเนาะตกใจเบิดตอนแรกเนาะ
มันพออยู่เนาะ โอ้ ใครอยู่ได้สันเนาะคำว่าพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็คือเว้าแน่เนาะพอพี่น้องอีกบ่นานเนาะพอพี่น้องเอ้ยอ่าถ้าหากว่ามีอ่าเรื่องงบซื้อเรื่องอ่าตรงแน่ก็คือสิ
ได้เห็นอยู่พี่น้องเนาะ
อ่าบ่หล่นเนาะเพราะว่าทางสร้างเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นะ
แม่นแม่น
อ่าเพิ่นก็แต่ขณะนี้ก็ยังไวเติบได้เสียเนาะพอพี่น้องอืม
โอ้ ได้ทำนี้ก็ได้ทำนี้ก็ดีใจนะเพื่อนพี่น้องตอนแรกก็ว้าตัวพอดี
อืม
อาจจะรู้ได้กับปีหนึงเนาะ <laughs> พี่น้องเนาะอันเคยของเอเพิ่นเนาะเพิ่นจะได้ทำนี้กันเนาะ
เอ่อ กำลังเด้อเนาะพ่อพี่น้องก็มีแต่ว่ารอติดตามรับชมเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าไปเรื่อยๆเด้อ
ถ้าเรียกผู้ใดเนาะบ่จิต
อ่าแม่นว่าเพื่อนของเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องหน้าตาสิออกมาแบบใดเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยจังไดก็คือว่าหั่นแหละอ่ารอติดตามเบิ่งอ่าเป็นกำลังจิตกำลังใจให้ทางทีมงานแล้วก็อ่าทางครอบครัวเพิ่นนำแน่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่า กำลังตก เนาะ ไปคือเห็นทางน้องๆเพิ่นมา อ่าเอาผักสะแยงบ่กินก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง เอ้ย หมากม่วงเนาะโอ้หงม่วงหลายแท้ อืม
เด็กน้อยเก็บเอา
โอ้งามครับน้องพ่อพี่น้องนี่ดิ
มันม่วนมันตัวหน่อยก็งามนั่นแหละ
อ่ามันหล่นเลยเนาะ อ่าน้องน้องหยังก็นะลืมแล้ว
บัวลา
น้องโบราสบายดีป่ะลุงเด้อ
สบายดีอยู่สบายดีเด้อป้าลุงอ้อบ่ม่วงก็ปากหัก
สบายดีสบายดีเนาะออกก้อนนี่ อืม อืม
สบายดีเด้อบอกเพิ่นนะแม่
โดยเป็นจังได ดีใจบ่ได้เฮือนนี่ฮะ
บอกเพิ่น
ดีใจ ดีใจดู
ดีใจอยู่
ใจหลาย
โดย
คือโรงเรียนนี่บ่ได้เข้าเลยแม่นบ่
บ่
ออกเลยนะ
อืมโรงเรียนออกเลย
โดย
โอ้อยู่ห้องบ่ได้ก็ออกนะ
บ่หนึ่งอะไร
ปหนึ่ง
เขียนชื่อเจ้าของเป็นอยู่บ่
บ่ได้มีแต่ภาษาภาษีบ่ได้นี่
<laughs> เขียนได้อยู่บ่หนังสือนั้น
นะ
เขียนบ่ได้
เขียนบ่ได้ ออกเลยเนาะ
เอาลงมาไหม
อื
ไปเอาแม่ไปเอาวันทงยาง
เออ เป็นจังไดกินข้าวยังกินข้าวเที่ยงแล้ว
ข้าวกับแกงหน่อไม้
เออกินข้าวเที่ยงแล้ว
เอานี่เอา
มายังกันนะ
เอาถ่ายนี่เอา
โอ้ให้ทายบ่นี่นะ
ถ่ายแล้ว
เดี๋ยวว่ามาให้กินเนาะโอ้ย
บัดด้าก็มากินน้ำกันเด้อนี่เด้ มาแม่เอาอีก
โอ้นี่ได้เก่งนะไม่นะพ่อพี่น้องอืม ให้ทั้งมันน่ะตักให้สร้างเพิ่นกินได้นี่เนาะ อืม
สร้างเพิ่นกินแล้ว
บ่ เป็นข้าวเที่ยงบ่เอาเอา
เออบังหุ่งก็บ่ได้ลอก
กับปิ้งปลามาแต่เฮือน
อืม เอาเป็นข้าวเที่ยงเลยแหละเนาะ
ขึ้นเทิงขุดชู
ฮ่า
อันนี้จู้ช้างอันนี้
สร้างที่เขาขึ้นเทิงแล้วเขาสิกินนำ
มา
ฮ้อนได้
บาต้า แกงหน่อไม้ <laughs> อ่อนๆนี่
แกงน้ำไม้หาไม้ได้เนาะ
เออหาก็มาใหม่ๆนี่
เออผู้ใดไปหาบัดนี้
เอออันนั้นแม่
บ่เออ
ถือเด้อ
อืม
พ่อใหญ่
เบิ่งดูมาเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมๆกัน
ไปเอาบ่วง
เอาบ่วงบ่บ่เอา
อันนี้คือลบพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อเนาะเอาเบิ่งกันยาวๆเนาะ
ที่ขอที่ตามเด้กระเป๋าเลยลูก
ได้ เป็นจังได
อืม
เออเอิ้นพี่น้องกินข้าวได้เด้อเนาะ
เออกินข้าวเด้อกินข้าวเด้อมาเด้อ
เออ
พี่น้องที่เอ้ยกินข้าวกินน้ำน้ำกันเด้อ
เท่านั้นบ่ติบข้าวนะ
โดย
อืม
อันนี้แหละข้าว
นั่นเลยเนาะ เก่งน้ำไม้พี่น้องเอ้ยเอากิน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 เนาะ
แกงหน่อไม้เม็ดอาหารประจำเลยอุ้มไปน้ำลูกเอ้ย
นี่คือจะเป็น เนาะบอนไม้แป้นเพิ่นเนาะนี่ก็ได้เนาะนั่งก็
โดย อืม
ระวังลมน้ำในเด้อเนาะระยะลมนะ
อืม
เดี๋ยวใช่
อากิน
อืม
อืม
มาเด้อมาเด้อ
เออ อืม
<laughs> เออพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เอาไปพูดละเอาไปแต่พูดลูกถ้วยหนึ่ง
อืม
อ่า เออเอากินลูกกิน
กินเลยกินเลยเนาะอืม
อ่า แม่นแหละลูกเอ้ย ไอ้กินลูก
เออสวัสดี กินข้าวกินข้าวสามัคคี
อืม
กินข้าวสามัคคีดิ
โดย
เออ
กินลูกกินนะ เอาไปกินอืม อืมกินอืม
เฮ้ย
สามัคคี
เอาสังกะสีบ่บัด
เออ
สามัคคีได้บ้าน
เบิ่งดูฮะ เริ่มต้นเลยเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ สร้างเพิ่นก็กำลังเนาะเดี๋ยวนี้
ตรวจเป็นนี่ก็มี
กำลังเฮ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
นี่นี่
อึ๊บอ่ะเอาขึ้นแบบใด ขึ้นแบบใด
นี่ตรวจมันก็มีนี่
ขึ้นเทเลเพนดิ อ่า เนาะ เด้อระวังเด้อ <laughs> โอ้เนาะ งามเนาะพ่อพี่น้องคัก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 
อันแม่มาแจ้งกัน
ป้าตัว อันนี้คืออยู่มุมสูงเนาะ
เอาลงอีกเป็นยัง เช้า
ไม่นี่งามเนาะพ่อพี่น้องคักดีไม่นี่เนาะ คักดีนี่ นี่ เบิ่งบรรยากาศมุมสูงเด้อเด้อเนาะพ่อพี่น้อง นี่เด้เนาะ ลงไปทางนั้นก็เป็นป่าหาเห็ดหาหอนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ฮะ
อืม
บอกว่าลงมาที่จะขึ้นไป
ตอบได้แล้วยัง
โอ้โห
เอาไม่แม่เล็กปูฮะ
<laughs>
เล็กปูเอาเก็บถึงปูมาน้ำตกเลยฮะ
อ๋อ เอาทาเอาทานี่เพื่อนหลังเก่าเพิ่นเนาะ เพื่อนหลังเก่าของเพิ่นพี่น้องเลย อ๋อ สร้างเพิ่นก็กำลังดำเนินการอยู่ตอนนี้ก็ได้เนาะพี่น้องไปซะเนาะ อ่าก็คือสีประมาณนี้แหละเนาะ อ่าคือ อ่าบ่จิตเองก็ถ่ายให้ทั้งทุกๆคนเบิ่งตอนนี้บ่ตาเพิ่นก็ อ่าพูดเว้าเนาะกับทางพ่อเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย อีก็ ลงมาทางแต่ล่างนี่เด้อน้องพ่อพี่น้อง อ่า นี่แหละเนาะ ไปสำหรับพ่อพี่น้องก็คือสีประมาณนี้เด้อเนาะทางบ่จิตเองเนาะพ่อพี่น้องก็ถ่ายบรรยากาศให้กับทุกๆคนเบิ่งเนาะอ่าตอนนี้ทางสร้างเพิ่นก็กำลังดำเนินการอยู่พี่น้องเอ้ยหาเรื่องงบในการเฮ็ดของเพิ่นนี่ก็จะเป็นทางเรื่องตรงเนาะพ่อพี่น้อง ตรงนี้ห้าห้าเมตรเก้า เก้าเซนเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นทาง อ่าไม้แป้นสามสิบเจ็ดแผ่นพี่น้องเอ้ยอ่ายังบ่ทันได้พอตัวนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเรื่องอ่าไม้เส้นผ่านนะพอแล้วเนาะอ่าแล้วก็จะเป็นทางเรื่องวงกบวงกบแน่ได้พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันได้เพียงพอเทื่อก็จังได้จังใดเด้อเนาะพ่อพี่น้องถ้าหากว่าอ่า เอฟ ซี เนาะอ่าผู้หลักผู้ใหญ่เนาะอ่าเพิ่นอยากช่วยเหลืออยากสมทบเนาะพ่อพี่น้องอ่าจังใดก็อ่าติดต่อมาหาทางทีมงานได้เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังหลายอย่างอยู่เนาะ <laughs> เอาก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อพี่น้องก็ทางบ่จิตเองก็กราบขอบคุญขอบคุณเนาะทางผู้ใหญ่เนาะที่ว่าได้อ่าช่วยเหลือครอบครัวของแม่เพิ่นเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย จังได้จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนาเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงบ่าวจิตเองขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อเนาะพ่อพี่น้อง